สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของเห็ดเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เห็ดนางฟ้านี่แหละค่ะ ใครที่ชอบทานเหมือนเจ๊กุ้งนะคะ เคยคิดไหมคะ ลวกกี่นาทีเนาะ สุกกำลังดีนะคะ ไม่เละจนเกินไปค่ะ นำเห็ดนะคะไปล้างแล้วพักไว้ก่อนเลยค่ะ ไม่ควรล้างแล้วทิ้งไว้นานจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้เห็ดเละนั่นเองค่ะ เราควรล้างแล้วก็นำไปลวกเลยนะคะ จากนั้นเรามาตั้งไฟเลยค่ะ เปิดน้ำตั้งไฟเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ตัวช่วยอีกอย่างก็คือใบเตยนั่นเองค่ะ ใครที่มีใบเตยนะคะ เจ๊กุ้งแนะนำให้ใส่ใบเตยลงไปด้วยค่ะ รับรองว่าเห็ดลวกของเราหอมอร่อยไม่เละแน่นอนค่ะ จากนั้นก็นำเห็ดนะคะใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่เห็ดลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วเริ่มจับเวลาเลยค่ะ เวลาที่ดีที่สุดนะคะก็คือ 2 นาทีนั่นเองค่ะ หลังจากน้ำเดือดนะคะ แล้วใส่เห็ดลงไปให้จับเวลาเลยค่ะ 2 นาทีนี่แหละค่ะ กำลังดีแน่นอนค่ะ และถ้าใครมีใบเตยนะคะ เจ๊กุ้งแนะนำให้ใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ รับรองว่าเห็ดหอมอร่อยแน่นอนค่ะ จากนั้นนะคะก็นำเห็ดของเราค่ะ แช่ลงไปในน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ใส่ลงไปตามภาพนี้ได้เลยค่ะ เพื่อหยุดความร้อนของเขานั่นเองค่ะ แช่ลงไป 30 วินาทีนะคะ พอครบ 30 วินาทีให้นำขึ้นมาแล้วพักไว้ให้แห้งเลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราจะได้เห็ดลวกที่หอมอร่อยไม่เละแน่นอนค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ